วันกิยามะห์วันที่ทุกสิ่งถูกทำลาย วันที่มนุษย์ทุกคนต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮ์เพื่อรับผลแห่งการกระทำของตัวเอง ในวันนั้นไม่มีใครสามารถช่วยเหลือใครได้ นอกจากผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตา แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบรรดาท่านนบีจะมีบทบาทสำคัญในวันกิยามะห์วันนี้เรามาหาคำตอบนั้นกัน หนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการชาฟาอะห์ในวันกิยามะห์มนุษย์ทุกคนจะหวาดกลัวไม่มีใครช่วยใครได้ แม้แต่บรรดาท่านนบีเองก็จะกล่าวว่าวันนี้ฉันไม่สามารถช่วยใครได้ แต่มีเพียงท่านเดียวที่ได้รับสิทธิพิเศษจากอัลลอฮ์นั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้รับอนุญาตให้ทำชาฟาอะห์หรือการขออภัยโทษให้กับประชาชาติของท่าน ท่านจะขอดูอาต่ออัลลอฮ์เพื่อให้มนุษย์ได้รับความเมตตาและถูกหย่อนการลงโทษ บางคนที่ทำบาปมากมาย อาจได้รับความช่วยเหลือ และได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ผ่านการชาฟาอะห์ของท่านนบี แต่ใครจะได้รับการชาฟาอะห์คำตอบคือผู้ที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และเดินตามแบบอย่างของท่านนบี สองค่ะท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม บิดาแห่งศรัทธา ท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม ได้รับตำแหน่งเป็นคอลีลุลลอฮ์หรือผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์ท่านขอโดอาให้ลูกหลานของท่านได้รับความเมตตา และหลายคนที่เป็นผู้ศรัทธาและได้รับผลบุญจากสายสัมพันธ์นี้ ท่านเป็นตัวอย่างของการเสียสละความอดทน และการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาเหมือนท่านอาจได้รับความช่วยเหลือในวันกิยามะห์ดังนั้นจงเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์เหมือนที่ท่านนบีอิบรอฮิมเคยทำ สามค่ะ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงพูดด้วยโดยตรง ท่านต่อสู้เพื่อปลดปล่อยประชาชาติของท่านจากฟิรอูนและเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและการยืนหยัดเพื่อสัจธรรม ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามถูกส่งมาเพื่อนำทางมนุษย์และในวันกิยามะห์ท่านจะเป็นพยานต่อหน้าคนที่เคยบิดเบือนคำสอนของท่าน ทุกท่านมีบทบาทในวันกิยามะห์เพื่อให้เป็นพยานต่อประชาชาติของตัวเอง แต่สุดท้ายความรอดของเราขึ้นอยู่กับความศรัทธาและการกระทำของเราเอง ในวันนั้นไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากอัลลอฮ์สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าบรรดาท่านนบีทุกคนจะเป็นพยานในวันกิยามะห์แต่จะไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากอัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำชาฟาอะห์ให้แก่ผู้ที่ศรัทธาและเดินทางตามทางของท่าน หากคุณอยากได้รับความเมตตาในวันนั้น จงตั้งใจดำเนินชีวิตตามคำสอนของอิสลามตั้งแต่วันนี้